ขบวน
มาแล้วครับ ขบวน
910
910 นะครับ มาในเวลา9โมง47นะครับ
ขบวน909
ขออภัยนะครับขบวน 909 นะครับ ธนบุรีน้ำตกนะครับขบวนนี้ เฮ้ย
ยี่คุณลง โอ้โห
แม่ง
มือเนี่ย
ครับดีเซลรางครับดีเซลรางครับดีเซลราง
1129
ดีเซลรางครับมาดูหมายเลข
1232ดีเซลล้าง 1232
1232 แล้ว คันท้าย1243แล้ว ผ่านไหมครับ ขบวน 909